หากินแถวเนี้ยนะทุกคนแล้วมันบินขึ้นไปจับอยู่พูดหูหมองหานเฮาแล้วทุกคนหมองฮานเฮาแล้วสวัสดีพเพื่อน่น้องนะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางเข้าป่าหาอยู่หาขี่คือเรานะทุกคนมื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะแต่ว่ามีบมองฮานอิโดริกมานำ้ำแต่ว่าหาวแห้งนะบ่ได้ไปเฮิงแล้วก็ละไปก่อนเลย อของมาเพืเดียวบาซังชิวาเลยไลายเดียกดอ,อกนี่เบ็ดเนาะชวนนาเห่ากับวไวอยู่ปุ่นแหละมาได้เอาเมืออเนาะแต่ไปกับนายพานนโมเพิร์นเชียงปลาอยู่ปุ่นเลยเอามาเพิ่มเติมก็คือกระคองแต่ก็อะไรกระเป๋าเปิลยังโอ้ของเต็มเลยเหมือนนี่โอ้เกาา้ปปาอิจิไปสองคืนนะทุกคนไปเพือเดียวลองเบิง่งเนาะชวนนายพานลาหม,มูเพิ่นกะ เพิ่นบัว่างนะส่วนมานํากับบัวมาผัว่ายังบ่ทันตกกะนะเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันมีน้มฝ่าฝนก็ยังบ่แห้งปานได้นะส่วนเฮาก็ตกเรียบร้อยเลยดูดเ้อนะทุกคนดูดเมื่อวานนี่กัเมื่อคืนนี่กับพ้นนั้นล่างให้ซะไปละปโฮมกันอยู่แจ้บิดไปละมันยมลกมันจึงเอาง่ายเนาะเอาโอเคเนาะทุกคนมาหนิเอาก็ไปเดินทางไปต่อเลยเด้เพราะว่ายังใกล้นะบอล ไปไเที่ยวนี้คิดว่าทางเว้นสิไปทั้งโคทุกคนหาพาบางฮานไปหาห,าห,าหล่กว่าแร่นนะถ้าว่ามันแดดกลางคืนก็ใาาสนะ่ใส่เบ็ดนะใส่เบ็ดพวกอันนั่นแหละเบ็ดปลาดุกเนื้อห้ากับชิมเมนเนื้อน,นันใส่เดือนนะเขาพุดมามาเสานี่ จังมันได้ยินเสียงอีหยังแลนน่าจะเป็นกระแตเดี๋ยวสิไป เงินได้ยินกินลงหน่อยนี่ยจกักเฮ็ดดีเดือดฮานยังได้หายท่านมีอีกยังเด้อินเพลนเฮ็ดดีเดือดฮานด้อยแจวเจียวคือเก่านั่นบอก ตายแล้เนี่ยนี่ไปามาทันดูดิ๊นี่ตอนนี้เงียบเลยจะไปทางไหนห้อยนี่ก็ออกขนาดคน หอยหอมนะบางมันกินหมาอันนี้นะบูว่าบ,า,บางหรือ,อยังนะนี่นี่ตายเลยเนาะดูดิกมันไล่อันนั้นนกยุ่งนะทุกคนตะกี้นี้จับอยู่นี่นะนะทุกคนแต่ว่าเฮาบบยิงมันนะทุกคนเอาไวนะ้เนาะนกยุ่ง คือว่าไก่มันจะชูนพันธุ์แล้วได้ตัวนี้งามขนาดนะแต่ว่าพอท่านละทายพี่น้องได้เห็นกันนะมันไปก่อนนี่มันอยู่ในนี่มันหากินแถวเนี้ยนะทุกคนแล้วมันบินขึ้นไปจับอยู่พุ่คนหูบางฮันเฮาแล้วทุกคนบางฮันเฮาแล้วโอ้บางฮันเฮาไออย่างนะทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ่งนัดกันจะมาเฮาตัวออกไปจับ Oh. มาเลยทวดเนสยัยฮันเฮ้ยป่าเลยโอ้โหเฮาในใส่นะเพราะว่าเขาไปใกล้เติมนะมันอยานเขาไปป่าไปไปเฮาในใส่เดี๋ยวเาจะตามมันไปนะโูมันเอาไปใส่แต่ว่าได้ยินทางนี้แหละ mày thấy hả té mà chắc sầm mà mà thành cái bà đây กินน่าจะเป็นกินแล่นนะทุกคนมาไหว้ปันใดน,นะถ้ากินจนพอดมันจะไปไหว้มาตัวนี้มันหาวหลายบาทเติบนะทุกคนสี่ห้าบาทไม่ใช่าหานโอยแต่มันเป็นตาชีแตกกูเฮ็ดชินหลอดกับบันนี่แลหละเฮ็ดดุนเนี่ยนี่โอ้บักอันี่ ห่าวนี่ใสใช่ไมเบิดทะเลเบิดทะเลอยู่โอ้ตายตายตายนี่บ่มันขวดกินไม่ไหมนี่นี่แต่ว่ามันมันหา่าวมันป่านโอ้ขออย่ามันขบทันี่งนะตะบุน มึงดินแตกระทถิทณ์นี่เหยมันคุบแต่มันมหันคขบแต่มันเฮามาเนี่ยพอมาเห็นโตมันนะตะวันเนเด็กแต่มันโมโหว่ากกไถ่ถ้ามันเลี้ยวขึ้นกุกนี่ฮะกนี้ไปจักถ้ามันมาเห็นโตมันเลยล้อมมาเห่านะอันนี้มันเห่า ว่าจะเบิ่งโกกนีเนาะพอมันเลี้ยวขึ้นต้นนี้นะตะน้นนี้ก็หกไอเลี้ยนสดเบิ่งบ่เห็นค่อยขึ้นก็อชิมเมนต้นนี้ลนะ่ะเห็นมันเลี้ยวขึ้นอยู่เทีหนึงตอนนี้ก็บ,บ่ายโมงแล้วนะอาจารย์กิน,นะน,กนข้าวเที่ยงอยู่เี้ยวเองกินผักพรอยู่นี่แหละพักพรอ,อย,ยก,ก,อกินข้าวอยู่นี่นะทะุกคนแต่ก็พ่นตกไปอดีลบลีกอยู่ทำตัวนี้นะพ่นก็มีอีกทำหนึ่งนะ นี่แหละแนวกินเฮานเนาะบังโอ้ท่านบังหานอยู่เนาะเขาเอาแหนมมันนันมาอะมานี่หลักเอาของเมียนะเนี่ยปีงมาเจา้านี่ปีงกินกับลูกชายเพิ่นเขาหลักเอาอันนั้นแหนมหมูม,มหาหลักเอามาเลยนะเพราะผู้ยู่แล้ไว้ยังได้ก็ต้องได้จำเกวนะทุกคนเอาตัวนี้มาดีกว่ามันมาเป็นตาหรือบังหามันเฮาน่าจะเป็นเฮาแหละนะแต่มัน มันป่าก่อนมันเห่าหลายบาดปกติว่าซื้อมนเ็นโตมันเนี่ยมีหาบาดปกติมันบเบานะทุกคนถ้ามันไล่ไม่ว่ามันขืนก่อนเลยเจไดนี่แต่ว่าไล่บรทัานอันนี้เขาจะมันครบแต่มันบกากก็ได้นะมาจนมาหานครบโอ้ยจังละพอจต่นุ่งยงเนาะขันที่ยิ่งเอาก็ได้อยู่แต่ทำาม่ได้ยิงเอาเท่าประมานหลบนี่ ะกินแหนมไแนแหละนี่มามาทุกคนมากินขอนํำกันหลอบ,บายนะมีแ้่กินคืนนเอเรามีแต่ว่าติดแหนมมากการข้าวปลาเนี่ยทุกคนเมืองม,นม,อมันเมืองหมานเนาะดูเดกแกเศร้าอะแรละฟองหำเจ็บตาพี่จะเป็นงูเห่าเห็นไหมไม่ได้ขืนปลาซีมือนี้แน่นราอยากขืนดีเนาะ มันเป็นยังมาต่างก,ก,กันกับอันนั้นผีปูเสาวรสบิดเลยมาคุยเหมืนอนยังจยูักเป็นอะไรอันนี้คือกันทันอยู่สองเสมอเนี่ยไม่มได้ขึ้นมากันนี่จ่งเป็นอะไรอย่าขึ้นมากนะขึ้นมากก็ทั้งทั้งทีแต่พ่อพ่อชี้ไหลยังเลยแหละคุณ ในขึ้นมาเบิงธรรมชาติย์เลยเห็นผู้อย่างเงี้ยก็ไม่คมุ้มสุกแต่เลยมาฮาแต่ว่าไม่เลกินนะสหราเพิ่นที่มักขืนป่านะทุกคนถึงแม้ว่าสิบบุได้ยังก็ตามยังอย่าขึ้นมาอันนี้เขาคิดว่าเขาจะไปปักบอลบอลในพนอันนั้นลามูเพลินนันาน์บางหันนะทุกคน บอนเธียวนั้นผีโจกกลนเพินนะน่ะเดี๋ยวเราจะไปฝากงานแหละอยู่ทำตอนนั้นแหละเพราะว่ามันไม่มีได้เขียนนี่มันไม่มีทำนะมีบอเดียวแต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะจะเป็นในยูหันถ้าจะมาอยู่บอลกับในพานเพิินกะมันอยู่เขียนนี่เนาะและอยู่ดนใกลใกล้ลงไปก็เขาจะเข้าจะไปอีกจะหน่อยปีลุ่ม บอน,นันเธอเลยว่าพอด้คนที่ไปพอเดียวจไล้ายเขาสิบอนอนนั่นหันบูเป็นอย่างนะแต่ว่าเขาจะลองนอนเบมิม์แม่าทีสาทายเพิอดอกแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกนะเลยไปน,นอนหันแหละเป็นจะได้ก็เป็นกันนะ เขากับมห้กินแต่เขาเนาะเข้า,นะาไ,ปไปไปรบกวนอนีนังเพินพ่นเพิ่นเพิ่นกะอยู่แต่เพิ่อนนะนี่หลายคนนะวานะไปนอนคนเดียวนี่นอนคนนี้นะจริงๆแล้วมันไม่มีนะทุกคนท่านจะึ้นปลามาจะเถื่อนเนี่ยพอเห็นนะบ่มีนะแต่ก็คิดอยู่แต่กับ,บ่มีนะบ่เห็น เห็นเข้าไปแน่นั่นเนี่นี่บางทีก็น่าจะเป็นคอนเทนต์เขานะแต่แว่าชวนตัวนี่คือสีโบชื่อเพราะว่ามันบ่มีนะเพราะว่าเห่ากับคืนปลาคือกันแต่ผมเพิ่งเห็นนี่ยังเลยละ่ะถ้าแบบเพิ่นจิรอก็ไม่ได้รอแบบนั้นนะบม่ได้ให้เห็นตัวเห็นยังน,นนะชวนมากอะเห่ายู่ซุกเองเห่าซุกใหย่ด้อยเห่าน,น,นั่นแหละที่หลอก ยิ่งแล,วแล้วเพื่อนไม่ไดรอหรอกเป็นแค่ถามมาห้ามากกับใคถึงได็ถ้ขา,าขอบมเฮา้าบอกไปแล้วก็แล้วหย่านผีหรือว่าย่านคนเนาะคนขาห้าไรยังอยู่ในเมืองจ่มชิมาขาอยอะไรกับโออยู่ปลายโยเขาเนี่ปลอดภัยกว่าอยู่ในเมืองนะอยู่ในเมืองนี่นเสียนั่งอยู่จืยๆก็ยังมีคนจะมาขาเฮาอยู่ ให้แม่เฮทเทนเนทนคยขัดอันนี้หมักหารใบรลำแดงเลยโอเคนะทุกคนมาคลิปนี้กับชิจ๊บเพ้นเซอร์แหละนีต่เขาโม้เขาแย่ลหลายๆที่ิดตามทับช้มชิมห้าตั้งแต่ต้นจนจบนะสำหรับคลิปนี้กับเขาไล่ไปก่อนเนาะพอกันคลิปหนานะทุกคนว่าบักหานเท่านี่สินสารผลงานเองฮะพนมากเลย